สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ปอด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องน้องเปี้ยนโหน
ค่ะ วันนี้มาอยู่กับรถอะไร
<laughs> จ้า วันนี้เราอยู่กับรถ Nissan March นะคะ ตัวนี้เป็นปี 22 นะคะเป็นรุ่น
ค่ะ
E นะคะ น้องเปียโน
รถ e hatchback นะ
ใช่จ้า
อืม
เรามาดูโฉมหน้ากันนะคะโฉมหน้าเดิมๆเลยนะคะ
ค่ะ
คันนี้นะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ
อืม
ได้คันนี้เหมือนได้ป้ายแดงไปเลยนะคะดูสภาพมันสวยมากนะคะ
ค่ะ อ่าสวยมาก
ดูช่องไฟนะคะ
ค่ะ
เสมอกันนะคะดูนะคะ
ใส่ glitter มาเยอะด้วยนะ สีเขา
ใช่ สี
ค่ะ
ออกมุกนิดๆเนอะเยอะไม่นิดแหละ
อืม
เยอะเลย
อืม ไม่นิดเลยใหม่มาก
ค่ะสวยค่ะคันนี้บอกเลยนะคะ
ค่ะ
เรามาดูด้านข้างกันนะคะล้อเป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะ
อื
ไฟเลี้ยวก็อยู่ข้างรถนะคะ
ม
ด้านข้างนะคะ curve ดูนะคะ
อ้าว
ไม่มีการชนไม่มีการชนหนักมานะคะ
ฮัลโหล คันนี้ไมล์เท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้ไมล์แค่10,000 กว่าโลนะคะ น้อง
อืม อ๋อ รถ5ประตู มีแถมนี้มาด้วย
ด้านท้ายนะคะ สามารถเก็บของหรือสัมภาระได้เยอะๆเลยนะคะ
อืม
ด้านล่างก็จะเป็นยางอะไหล่นะคะครบนะคะ
อืม
ลูกค้าท่านใดอยากเอาออกนะคะเกะกะก็สามารถเอาออกไปได้เลยนะคะเรามาดูด้านในกันนะคะ
อืม
ด้านหน้าเปิดเข้ามาอย่างว้าวเลยนะคะ
อืม ข้างนอกดูเล็กเนาะ เห็นว่ากระทัดรัดแล้วก็แบบว่า ส่วนใหญ่จะแบบว่าขี่ในเมืองแล้วก็สะดวกจอดรถง่าย่ใช่ไหม
ใช ค่ะใช่หาที่จอดได้ง่ายมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะจอดไหนเราก็สามารถมุดมุดมุดไปได้นะคะ
ค่ะ อืม แต่นั่งสบายมากเลยนะ
ที่เล็กใช่ใช่กว้างนะคะ
ค่ะ
มันไม่ได้แคบเลยนะคะ
ใน body ของตัวรถข้างนอกเนาะมันดูเล็ก แต่ว่าข้างในเนี่ยคือนั่งสบายแล้วก็กว้างด้วยนะคะ
จะเห็นได้ว่าไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยเนาะใหม่มากๆเอี่ยมมากๆเลยดูได้นะคะ
อืม ค่ะ อันนี้เป็นอะไรปรับได้6ระดับ
ฟังเพลงนะคะเพราะๆกันได้เลยนะคะ
อ่า
ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าครบเครื่องนะคะสำหรับรถเล็กๆคันหนึ่งนะคะแต่รถเล็กแต่ไม่เล็กนะคะ
ค่ะ อืม อืม แล้วก็ได้เกียร์ออโต้มาพร้อมด้วยนะ
ใช่จ้ะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ เออใช่เรียบร้อยมาก
มีช่องเก็บของนะคะ
ค่ะ
มี2ที่เลยนะคะ
อ๋อ ออกแบบทั้งบนทั้งล่างเลย
เก็บวางโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้นะคะ เยอะแยะมากมายใช่จ้ะอันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ
จุกจิกเล็กน้อย กระจกมีพร้อม ใช่ใหม่มากพี่ ไฟยังใช้ได้อยู่
ใช่
ค่ะ
สุดสบายไหมคะน้องค่ะ
สบายมากค่ะ นี่ตรงนี้
เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ
ค่ะ
สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ
เออเบาะผ้านั่งแล้วไม่ร้อนด้วยเนาะ
นั่ง
อากาศดูข้างนอกร้อนมาก
สบายๆใช่ ถ้าเกิดเป็นเบาะหนังนะคะ ขึ้นมานี่ตูดไหม้เลยนะ
อืม ใช่ <laughs> เดี๋ยวดูไปดูข้างหลังไหม
เรามาดูด้านหลังกันนะคะ
ไปดูด้านหลังกัน
หลัง
เออ ด้านหลังกว้างมาก
สบายๆนะคะ เลื่อนข้างหน้าไปหน่อยนึงนะคะ
สูงเท่าไหร่คะ สูงเท่าไหร่
สูง 165 ค่ะ
เอ้ย ดูเหลือๆเลย
โอ้เหลือๆเลยนะคะ
จริง คันนี้นั่งได้5คนเลยใช่ไหมคะ
นั่งได้เยอะเลยค่ะ
เออ 5คน
10 คนก็นั่งได้นะคะอัดๆกันไปนะคะ
เอ้ย
ด้านนั่งด้านหลังได้นะคะ
ใจเย็นตำรวจ
ที่วางของไม่ต้องวางนะคะ นั่งได้นะคะ นอนได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้ลำโพงก็มี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะในราคาเพียงแค่
อืม
329,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ว้าว
รู้ไหมคะว่าผ่อนสูงสุดได้กี่เดือนคะน้องเปียโน
นานไหมล่ะ
84 เดือนเลย 84 งวดเลยนะคะ
โอ้ย
งวดละ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้ย เงินหมื่นต้นๆก็สามารถออกได้เนาะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
แนะนำเลยนะคะคันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ
ค่ะ
เอาคันนี้ออกไปเลยนะคะ
อืม อืม
เข้ามาถือบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะสามารถนำรถคันนี้กลับไปใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญใหม่มากด้วย แล้วก็สะดวกนะคะกับคันนี้ Nissan March E Hatchback เนาะ
จ้ะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะที่ 0832222203 นะคะน้องปอนปอนนะคะ
ตรงนี้เลย ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย